ทำ เอ อาร์ Emoji เราต้องเข้าไปที่กล้องก่อนค่ะ แล้วก็กดมาที่ตรงอื่นๆด้านนี้ค่ะ มันจะอยู่ทางด้านขวา แล้วก็สังเกตตรง เอ อาร์ Zone ค่ะ ก็จะเข้ามาที่ เอ อาร์ Zone นี่ค่ะ กล้อง เอ อาร์ Emoji ตรงนี้ พอกดเข้ามานะคะ ถ้าเราจะสร้าง Emoji ของเราให้กดบวกทางด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะค้นหาใบหน้าของเรานะคะ แล้วเราก็ถ่ายได้เลย แบบนี้ค่ะ แล้วก็มีเพศให้เลือกนะคะว่าเป็นผู้ใหญ่เพศชายเพศหญิง หรือว่าเป็นเด็กอยู่เพศชายเพศหญิง ก็กดถัดไปได้เลยค่ะ แล้วก็รอสักครู่เพราะว่าเขากำลังสร้าง อีโมจิของเราค่ะ อพอสร้างมาแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพวกทรงผมต่างๆได้ พวกสีผิวทรงผมแบบนี้ค่ะ ถ้าอย่างนุ่นผมสั้นก็เอาสักประมาณอันนี้ เปลี่ยนสีผมได้ หนวดเคราเนี่ยค่ะ ถ้าถ้ามีหนวดก็สามารถใส่ได้ ใบหน้าเป็นแบบไหน ใบหน้าเรียว ใบหน้ากลมก็สามารถที่จะปรับได้เหมือนกันค่ะ ตา อยากได้เป็นตาแบบไหน ตาแบบ มีตาแบบว่าอันนี้ไหม ก็จะตาแบบประมาณนี้ คิ้วค่ะ อยากเป็นสามมิติ หกมิติ ก็สามารถปรับจากทางด้านนี้ได้เลย จมูก ริมฝีปาก หู กะและไฝตรงนี้ก็ปรับได้เลยนะคะ ส่วนอันที่สองตรงนี้จะเป็นเหมือนการแต่งหน้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Eye Shadow นะคะ ตัว Blush แล้วก็ทาลิปเนี่ยค่ะ ลิปสติก ทาแบบเต็มปาก หรือจะทาแบบ blend สีนะคะ แบบเลือกได้เลย ตรงนี้เสื้อผ้า เราสามารถกดตัวของเสื้อผ้าเพิ่มเติมได้นะคะ นี่ก็จะมีหลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นเอวลอย แขนยาว แขนสั้นแบบนี้นะคะ ด้านล่างก็เป็นเหมือนพวกกระโปรงหรือกางเกงอะค่ะ ก็เลือกได้เหมือนกัน หรือจะเป็นเครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายนี่คือก็เหมือนเป็นพวกชุดเซตต่างๆนะคะ พวกชุดเดรส หรือว่าเอ่อเนี่ยค่ะ บิกินี่ อะไรเงี้ยค่ะ ก็มี รองเท้า ทางด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องสวมใส่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมวกแว่นตาหรือว่าต่างหู ก็คือ option แล้วก็ฟังก์ชันของ เอ อาร์ Emoji ก็เยอะมากเลย ก็จะประมาณนี้ พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ ทำเสร็จแล้วเราก็กดถัดไปได้เลย หรือว่าอยากจะออกแบบเสื้อผ้าใหม่ก็กดจากตรงนี้ได้ แล้วก็รอเขาประมวลผลสักครู่ค่ะ นี่ เขาก็จะมีการเหมือนประมวลผลแล้วก็สร้างเป็นตัวของสติกเกอร์ เอ อาร์ Emoji ของเรามาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนแบบท่าสงสัย ท่าไหว้ ท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กดเรียบร้อยแล้ว พอเราถ่ายใบหน้าของเราก็จะเป็น เอ อาร์ Emoji ที่เราตกแต่งเมื่อกี้ค่ะ ด้านล่างก็จะมีหลายอย่าง มีเป็นฉากก็คือเวลาที่เราถ่ายมันก็จะเต็มตัวประมาณนี้ ฉาก ถ้าเป็น Mask ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแค่ใบหน้าอย่างเดียว กระจก กระจกก็เหมือนมีตัว เอ อาร์ Emoji อะค่ะ มาให้แบบนี้ แล้วเขา แล้วเวลาที่เราทำท่าอะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็จะทำท่าตามเราด้วย ด้านขวาสุดนะคะ ก็จะเป็นการเล่นค่ะ การเล่นก็คือพอเรากดแล้วเนี่ย เขาจะบอกให้เราแพนกล้องไปรอบๆนะคะ นี่พอเราแพนเสร็จแล้วนะคะ ตัว อีโมจิ ของเราก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายเขานะคะ ไปไหนก็ได้ อย่างเช่นให้เขามาอยู่ตรงนี้ เต้นได้ด้วย ให้เขาไปยืนอยู่บนนี้ ยืนบนนี้ สามารถวาดทางเดินให้ตัวของ เอ อาร์ Emoji ของเราได้ด้วยนะคะ โดยการกดเนี่ยค่ะ เป็นเส้นตรงนี้ ถ้าจะให้เขาเดินมาก็ แต่ต้องเป็นทางเดินที่เขาพอที่จะเดินได้นะคะ ถ้าเราแบบโลดโผนขึ้นแบบท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะ เขาอาจจะเดินไม่ได้ อย่างเช่น จะให้กระโดดลงมาอย่างนี้เลย เขาก็จะแจ้งเตือนว่าทางเดินนี้ดูยากเกินไปนะคะ ช่วยวาดให้ง่ายกว่านี้ อ่ะ เราให้เขาเดินไปทางด้านนี้ นี่ค่ะ เขาก็จะเดินไปเรื่อยๆแบบนี้ ประมาณนี้ หรือให้เขาลงมา เราก็ให้เขาลงมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็วาดทางเดินให้เขาเดินมาหาเรา นะ ก็ ก็จะเดินมา มาสิ ไปทางนี้ เนี่ย แบบนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นการเล่น เอ อาร์ Emoji นะคะ เขาไปตรงนี้ได้ไหม เนี่ย มีการแบบว่าเต้นทะลุไปในกำแพงก็ได้ <laughs> ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถนำไปเล่นได้เลย ถ้า เอ่อ เครื่องคุณลูกค้ามี เอ อาร์ Emoji ค่ะ สามารถอัดวิดีโอนะคะ แล้วก็อัปโหลดลงพวก Facebook อย่างนี้ได้ เปลี่ยนตัวได้นะคะ ไม่ใช่แค่ตัว Emoji ของเราแบบนี้ อืม ค่ะ และนี่นะคะก็คือ เอ อาร์ Emoji ค่ะ